สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กับอ่าคลิปของเกมเศรษฐีนะคะ เออ วันนี้เราจะมาเสียเลือดเสียเนื้อกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนี้ในกลุ่มนะคะกำลังไฮกันนะคะ ในเรื่องของการแพ็กเกจสุ่มจี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะมันมีมือปืนหมัดเพชรอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย มีรองเท้าป้องกันนะคะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปืนฟองปีศาจ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ปืนหมัดเพชร ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะคะ มีคนได้เยอะมากนะคะ แถมปืนปัดฟองปีศาจก็ไม่ได้แย่นะเธอ มันเป็นจี้ที่ดีนะ อืม แล้วก็มีโดนวิกตอรี่ บัตรเชิญราชาที่ถูกในประเทศ ดาบหนามน้ำแข็งก็เลิศ หลุมไดเมนชั่นก็เก๋ รองเท้านินจาก็ปัวนะคะ อ่ะ แต่ว่าเราเปิดทุกคนที่เปิดกล่องเนี้ยจะหวังปืนหมัดเพชรมาก เพราะว่าตอนเนี้ย คือมันเป็นจี้ที่สำคัญในอนาคตนะคะ เพราะว่านั่นแหละมันไม่มีจี้ไหนที่สามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้แล้วนะคะ มีติดตัวก็ดีกว่า ไม่มีอะไรป้องกันเลยสักเปอร์เซ็นต์นะคะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันยังแสดงผลเลย เรามีป้องกันตั้ง หกสิบ มันจะไม่ออกเลยเหรอ ก็ไม่ออกนะคะ <laughs> ถ้าไม่ออกก็ตายแค่นั้นนะคะ เริ่มเกมใหม่นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวฉันคิดว่า ซื้อกล่องเดียวมันคงไม่จุกไหมว่าจะซื้อเป็นแพ็ค เจ็ดสิบ บาท หกสิบเก้า บาทละกัน เรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าจะได้ยังไง สามแพ็คนี้นะคะ เออ อ่ะนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ฉันจะไม่เปิดทีละอัน ฉันจะเปิดแบบให้ระบบมันเปิดให้นะคะ รู้สึกว่าหลายๆคนในกลุ่มก็ให้ระบบเปิดให้ แล้วก็มาดูผลประกอบการทีหลังเอาว่าจะเลิศหรือไม่เลิศ เราก็มาลุ้นกันเลยว่าจะเลิศหรือไม่เลิศนะคะ อุ้ยแรงมากเรื่องนี้ แพ็คของดอกับดอ อืม รุนแม้ปืนหมัดเพชรเถอะ จริง หวังปืนหมัดเพชรสุดๆ นี่ปะ เออ ได้ทุกคน ในที่สุดนะคะ ปืนหมัดเพชรไม่เสียเปล่านะคะ เจ็ดสิบบาทนะเธอ ทำไมมันไม่มีฟองปีศาจอะ ไอ้รองเท้าป้องกันฉันมีแล้วนะคะ เรื่องนี้หน่อยแน่ อ่ะไม่เป็นไร ถือว่าเลิศนะคะ ประสบความสำเร็จ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะปืนหมัดเพชรนะคะ เป็น skill ทอยผ่านเตะเนาะ กับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายส่วนใหญ่เขาจะเอามาใช้อันนี้กันนะคะ เลิศ ถือว่าเป็นจี้ที่หายากนะ มันไม่มาเลยหลังนานแล้วนะคะทุกคน อยากได้ปืนฟองปีศาจจังเลยอ่ะ ทำไมมันไม่ออกนะ เออ หรือว่าเราจะ อีกสักหน่อย ปืนฟองปีศาจ แต่แล้วเรา เรามีฟองหนาน้ำแข็งอยู่แล้วนะคะ เอาฟองหนาน้ำแข็งดีกว่า ฉันมีฟองเยอะและ ไม่เอาละกัน งั้นน่ะ เออ แต่ปืนปีศาจก็ดีนะ เอาไว้ใช้กับล็อกเมืองนะคะ ยุนลัง ใช้กับยุนลังได้นะทุกคน แต่ก็นั่นแหละนะคะ เอาเอฟเฟกต์อันตรายก็แล้วกันอ่ะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องนี้สำหรับการซื้อแพ็ค เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วคนล่ะ ยอมเสียเงินไหมเจ็ดสิบ บาท ถ้าใครซื้อหรือว่าได้จี้อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะ แต่ก็อยากให้ลองเสี่ยงดูนะว่าเป็นจี้ที่ดีไม่แน่มันอาจจะเอามาเป็นเวอร์ชัน dark หักหลังเราก็ได้ แต่ก็นั่นแหละนะคะ มีไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเวอร์ชัน dark ก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมา ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะถึงจุดๆนั้นนะคะ เอาจุดๆนี้ให้ผ่านก่อนละกันเรื่องนี้ โอเคไปละบ๊ายบายทุกคน ใครได้ไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน